อ่ะเข้าสู่ top ห้า โพลขึ้นมาฮอนนะคะ คนแรกได้แก่มิสลาติน่านะคะ performance ดีมาก ความสวยโอเคเลยถึงแม้ว่าอาจจะสวยไม่สุดเท่าไหร่ แต่เราอย่าลืมว่าปีนี้ยังไงเทเลมุนโดแล้วก็คุณราอูลต้องผลักต้องดันให้ลาติน่ามีซีนมีแสงให้ได้มากที่สุด เพราะว่ามันมีเงินแล้วก็งานที่อาจจะทำให้เศรษฐกิจคุณราอูลดีขึ้น และการที่ทำให้ลาติน่ามีชื่อเสียงโด่งดังขึ้น ก็อาจจะทำให้การประกวดมิสลาติน่าในปีหน้าก็อาจจะทำเงินได้อีกมากมายเตอร์แอนเคโคสนะคะประเทศนี้สายสะพายอ่อนจริงๆเอ่อเป็นเป็นความเสี่ยงสูงมากในการที่เอานางเข้า top ห้า นะ แต่คุณพี่ปีเก้ชอบเป็นการส่วนตัว เพราะมีความรู้สึกว่านางดูสว่างวาบมากเวลาอยู่บนเวทีแล้วก็มีความรู้สึกว่าเหมือนเหมือนทีมประเทศเขามีความคาดหวังสูงมาก มีการลงทุนมีการเลือกชุด มีการแบบทำทุกอย่างเหมือนประหนึ่งว่านางงามคนนี้จะเป็นคนที่นำมงกุฎกลับบ้านให้กับเติร์กเนาะแต่ทีนี้เนี่ยเราก็ไม่มั่นใจเพราะว่าสายสะพายอ่อนๆจริงๆ ลุงลาอูนจะเหลียวแลมองหรือเปล่านะ แต่ถ้าเกิดว่าเติร์กคนนี้ไม่เข้านะ มั่นใจว่าครัวตะกัวอาจจะเข้ามาเสียบแทนนางก็ได้